ทีม ผมจะเรียกทีมอะไรเนี่ยทีมฝั่งนี้ทีมอะไรเนี่ย เมื่อกี้แม่ผมเรียกทีมแม่บ้านแล้วบอกเรียกทีมไวทีนนะฮะ ทีมไวทีนกับทีมสีม่วงกันแล้วกันนะเรียกง่ายดี
ถ่ายจบเกมไหมเนี่ย
อ้าวเข้าไปแล้วโอ้โหเขาหันแค่หันหลังนะแค่ โอ้โหสุดยอดแล้วครับ ตอนนี้ทีมสีม่วงนำไปแล้ว สีม่วงนำไปแล้ว 1-0 นะครับ 2-0 นะครับ สีม่วงส่งนะครับไปทางด้านปีกซ้ายส่งเข้าไปแล้ว 4-0 นำทีมไวทีนไปแล้ว 4-0 นะครับ สีม่วงนำเป็น2นะครับ 4-2 ทีมไวทีนนะครับ สีม่วงนำไป 4-2 4แล้ว 4 แล้วนะครับ นำทีมครูไป อ้าวไม่นำครับเข้ากันอยู่นะครับตอนนี้ยังเข้าอยู่อ้าวยังแย่งกันอยู่ครับยังแย่งกันอยู่ ระหว่างครูกับทีมไวทีนนะครับไวทีนได้บอลส่งมาด้านยิงไกลระยะไกลโอ้โหได้โอ้โห ไวทีนได้บอล ตอนนี้นำไปแล้วนะครับ 6-4 ทีมไวทีนนำไป 6-4 แต้มนะครับลูกนี้คุณเจได้บอลส่งมาด้านปีกด้านสมิธ ไม่ได้ไวทีนได้บอลส่งด้านปีกขวาเจอระยะไกล
ถ่ายฝั่งนั้นดีกว่าเห็นกองเชียร์ด้วย ถ่ายจากฝั่งนั้นมา เห็นกองเชียร์ด้วย
นี้นำไปแล้ว 6-4 นะครับทีมไวทีนนำไปแล้ว 6-4 แต้มนะครับนำทีม สีม่วงนะครับสีม่วงไปง่ายๆเลย ทีมไวทีนส่งมาด้านปีกขวานะครับยิงระยะไกลเลยปัดได้โอ้โห เป็น 8-4 นะครับ สีม่วงยังไม่กระจายตอนนี้ครับยังดูเชิงอยู่ว่าจะออกเล่นแนวไหนนะครับอ้าวไวทีนได้บอลยิงระยะไกลโอ้โห ไวทีนนำไป 10-4 แต้มนะครับ สีม่วงได้บอลส่งไปด้านปีกซ้ายปีกซ้ายยิงระยะไกลโอ้โหตรงนี้ มือปัดความสูงประมาณ2 เมตรนะฮะมือปัดทางด้านไวทีนไวทีนได้บอลยิงระยะไกลนะครับ เข้าไปแล้วเป็น 12-4 แต้มนะครับ โอ้โหทีมไวทีนะ ถ้าใครจะเป็นลมยกมือนะเดี๋ยวจะรู้ว่าจะเปลี่ยนตัวนะครับ ทีมไวทีมีระยะไกลนะครับลูกโอ้โห คุณหมูครับคุณหมูครับขอเวลานอกครับขอเวลานอกเอาครับ ขอเวลานอกครับทีมครูทางนี้ครับครับผมโหติวมาแล้วทีมครูทางนี้ครับทางนี้ขอ ทีมครูครับทางนี้ครับผู้หารสตาฟโค้ชทางนี้โอ้โห ตอนนี้ทีมไวทีนscoreboard จะบังคุณครูครับ scoreboard ไม่เห็น ไอ 14-4นะครับ scoreboard ขึ้นแล้ว ทางด้านไวทีนนำไป 14-4 แต้มนะครับนำทางด้านสีม่วงเราอยู่นะ ก็เป็นงานชักมิตรทุกปีนะสนุกสนานกันแบบนี้นะฮะขอให้มีทุกปีกันแล้วกันนะครับเป็นภาพที่เรา
ตามแผนตามแผนตามแผน
ทีมครู อ้าว หน้าตาคุ้นๆเลยอ้าวโอเคมาแล้วครับ ยิงระยะไกลนะครับออกด้านปีกปีกมีเปล่าปีกส่งมาส่งมาส่งปีกอ้าวแย่งกันเองนะครับสีม่วงได้บอลนะครับโยนไปปุ๊บอ้าวส่งได้ไกลส่งได้ไกลโอ้โห นะครับยิงระยะไกลไปโอ้ไม่เข้าแล้วออกหลังไปนะครับ เป็น ไวทีนำ14 แต้มต่อ 4นะครับนำสีม่วงอยู่ โยนมานะครับมองหาเพื่อนโยนด้านปีกมีใครไหมเอ่ยมีใครไหมมีนะครับอ้าวไวทีนได้บอลปัดได้บอลปัดโอ้โห ไวทีนได้เอ้า ห้ามจกตากันนะครับ อ๋อนะครับมาแล้วครับสีม่วงได้บอลนะครับส่งให้แดนตัวเองส่งมากองกลางนะครับกองกลางมาหาของมือ ทางด้านปีกส่งไปด้านปีกส่งส่งไปด้านปีกโอ้โห ยิงระยะไกลลูกนี้โอ้โห โอ้โห เอาลูกนี้ออกครับออกข้างนะครับ เอาขาขึ้นนะครับนักเรียนครับเอาขาขึ้นเลย เดี๋ยวโดนมาแล้วขาจะหักอ่ะเดี๋ยวจะมีปัญหาอีกนะครับ เดี๋ยวจะเป็นคนขาเป๋ชั่วชีวิตเลยนะฮะ สีม่วงส่งไปเพื่อนของด้านปีกขวานะครับอ้าวยกโอ้โห จะวอลเล่อย่างเดียวเลยครับคนนี้ ไวทีได้บอลนะครับส่งมายิงระยะไกลโอ้โห ติดมือตุ๊กแกมาหรือเปล่านะฮะมือปัดนะฮะ นะครับได้บอลเอาส่งอ้าว ได้บอลนะครับสีม่วงได้บอล มองหาเพื่อนร่วมทีมยกไม่เข้า โอ้โห ไม่เข้านะครับมองหาเพื่อนโยนมาระยะไกล ยิงไม่ได้ครับ
เบิ้ลบอลครับเบิ้ลบอล
เบิ้ลบอลท่านเดินแล้วโยนนะครับ หรือถ้าเป็นบาสเกตบอลเรียก walking นะฮะ walk คือเดินนะครับท่านเดินแล้วท่านโยนลูกนะอันนี้ผิดกติกานะครับ สีม่วงมาหาเพื่อนอยู่ครับเพื่อนร่วมทีมโอ้โหโดนปิดหมด อ้าว ออกหลังไปครับออกหลังไป มองหาเพื่อนร่วมทีม สีม่วงได้ส่ง โยนแล้วหาเพื่อนด้านปีกซ้ายนะครับโยนนะครับตุ้มมาเลือกเลยนะครับอ้าว ไม่มีใครเลยนะครับ สีม่วงมองหาเพื่อนมองส่งกลับอ้าวโห4 รุม 1นะครับ ลูกนี้ไม่ได้ครับ โอ้โหลูกนี้ไม่เข้า ไวทีมส่งมานะครับอ้าวสีม่วงได้บอลส่งแล้วกองกลางโอ้ยเดี๋ยวนะยิงระยะไกลลูกนี้เข้าไปแล้ว โอ้โห
รักกันมากครับลูกนี้ รักจริงๆ
บอลผ่านหรือเปล่าบอลไม่ผ่านคนก็ไม่ผ่านนะครับตอนนี้ ส่งเข้ากองกลางนะครับไวทีมส่งมาอ้าวยิงเลยฮะโอ้โหลูกนี้ออกไปนะครับ ออกข้างนะครับลูกนี้ นะครับ เดี๋ยวฝ่ายม่วงนะครับสีม่วงส่งเข้ากองกลางมองหาเพื่อนยิงระยะไกลนะครับลูกนี้เข้าไปแล้ว ไวทีมได้บอลนะครับยิงระยะไกลเหมือนกันอ๋อเข้าไปแล้วครับ เป็น scoreboard นั่งลงหน่อยนะครับไม่ต้องยืนแค่คนเขียนคนเดียวนะครับครูมองไม่เห็นนะครับ ทีมนำไป 18-8 นะครับอ้าวเข้าไปแล้วเป็นตอนนี้สีม่วงตีตื้นมาเป็น 10-18 นะครับ ลูกนี้ ม่วงจะเป็นส่งนะครับส่งไปหาเพื่อนด้วยอ้าวยิงระยะไกลลูกนี้โอ้โห
อ้าวเปล่าเปล่า
ลูกนี้ฟาวล์นะครับโอ้ผิดกติกาอย่างไรนะครับ
จะซักผ้าครับ
ต้อง
จะซักผ้าดึงตะกร้าไป
ลูกโทษกี่ลูกฮะ2 ลูกนะครับเป็น4 คะแนนนะครับ2 ลูกลูกเดียวลูกเดียวครับลูกเดียว2 คะแนนนะ ลูกละ1 คะแนนนะครับ ลูกละ1 คะแนนแต่ว่าต้องยิง2 ครั้งคือ2 ลูกนะครับ ลูกแรกนะครับลูกเข้าไปแล้ว11นะครับเป็น11 แต้มนะครับ11ครับ11ลูกละ1 คะแนน เป็น12นะครับ12สีม่วงตีตื้นมาเป็น12-18เอาไว้ทีได้ยิงเลย ไม่ได้ครับวงกลมหัวกะโหลกนะครับ คุณต้องยิงนอกวงกลมนะครับ ได้บอลโยนอ้าวไวทีได้บอลยิงมาด้านปีกยิงระยะไกลโอ้โหลูกนี้20-12 แต้มนะครับไวทีนำไปแล้ว ลูกนี้ไม่มีใครนะครับ หมดเวลาครึ่งแรก ได้เลยนะครับ เวทีนะครับใครจะเป็นลมเรามียาดมให้นะครับ
คนนี้หน่อยขอคนนี้ขอคนนี้ สู้สู้ ขอคนนี้สู้สู้คนนี้ไอ้แว่นเหลืองด้วยแว่นเหลืองแว่นเหลืองขอแว่นเหลืองสองคนนี้สองคนนี้สองคนนี้
เรามาพบกับช่วงเวลาครึ่งหลังนะครับในการเล่นแชร์บอลนะครับ กระชับมิตรสัมพันธ์นะครับทุกปีเราจะมีแบบนี้นะครับ เพื่อความสนุกสนานเฮฮานะครับแล้วก็เพื่อความสัมพันธ์ระหว่างครูกับผู้ปกครองนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณสำหรับสปอนเซอร์ทางด้าน ผู้ปกครองเครือข่ายแล้วก็ที่ไม่เครือข่ายนะครับที่มาช่วยเป็น สิ่งเล็กๆน้อยๆให้สำหรับบรรดานักกีฬานะครับไม่ว่าจะเป็นอาหารผลไม้หรือว่าเครื่องดื่มเป็นน้ำนะครับขอบคุณมากๆเลยนะครับหวังว่าปีหน้าคงจะได้ แบบนี้อีกนะเห็นภาพแบบนี้อีกครั้งนะครับ หลังจากแชร์บอลเสร็จเราจะได้พบกับ การเตะฟุตบอลนะครับระหว่างผู้ปกครองกับ ชายนะครับเตะกับครูนะครับเดี๋ยวหลังจากจบแชร์บอลคู่นี้ก่อนนะครับ ตอนนี้ เป็น 22-12 ใช่ไหมครับ scoreboard น้องไอซ์ฮะ scoreboard 22-12 ใช่ไหมครับ
อ้าวชูที่ไหนครับท่านผู้ปกครองครับ ท่านเป็นอะไรเนี่ยงงเปลี่ยนฝั่งแล้วงง <laughs> ตามแผนตามแผน ตามแผน ชูมือไว้ชูมือไว้ ระวังนะครับ10 ล้อกับ6 ล้อนะครับระวัง เวลาเข้าเบาๆนะครับไม่ต้องวิ่งเข้าเต็มที่อ้าวชุด
ช่วยผมนะครับอาจารย์ประจวบครับ แป๊บเดียวนะเดี๋ยวผมพักทานน้ำแป๊บเดียวครับ
อ้าวส่งมาครับทีมครูชุด โดนตัดไปได้ รับไปได้ส่งข้ามมา เคลื่อนที่ ช้าครับช้าทีมครูช้าอ้าวส่งมา ส่งมา ตัดไปได้จากมือครับผู้เอาชุด ส่งมาทีมครูส่งมาที่คุณปอนคุณปอนทำไงเนี่ยรู้สึกออก ครับผู้ปกครองส่งขว้างไปแล้วนะครับ โอ้โหไกลมากตรงนี้ลงไปแล้ว
อาจารย์ประจวบครับ ผู้ปกครองบอกว่าไม่ให้บอกเอ่ยเป็นชื่อแม่บ้านหรือผู้ปกครองบอกว่าเป็นไวทีนครับ
เอาไว้ทีนะครับ
ครับผม แม่บ้านไวทีนครับ
ไวทีมชุดอีกแล้วลงไป โอ้โห นำไปแล้ว ทีมครูทำไงครับ ส่งจากด้านข้างนะครับผู้ปกครอง ทำไงมองหาส่งย้อยไปโดนทีมครูปัดไว้ได้ขว้างข้ามมาอ้าวเข้าไปในเส้นครับฟาวล์ลูกนี้ ฟาวล์ อ้าวฟาวนะครับล่วงลงไปกองกับพื้นครับ
อ่า
ท่านผู้ปกครองบอลผ่านขอให้คนไม่ผ่านนะครับ ครับ ผมไม่ใช้เทคนิคชนครับตัวต่อตัว
โอ้โหแน่นอนมากครับ นี่ปัตตานีสั่งโดยตรงเลยนะครับ มาแล้ว
คุณครูจีทำไง เอามองหาเพื่อนส่งมาข้างๆหาคุณกรโดนปัดไปได้ ลูกออกไปท่านผู้ปกครองได้ส่งนะครับไวทีมได้ส่งมาแล้ว อ้าวทีมคุณครูได้ส่งนะครับ ว่างมา ว่างมาหัวกำมังนะครับ สลาเลยนะครับมาผู้ปกครองโอ้ยเบาๆครับเบาๆนะครับคุณผู้ปกครอง คุณปอนเบาๆนะครับอ้าวมาแล้วอยู่เดียวเลยชุดไม่ลง หลุดเดียวเลย นะครับคุณปาล์มกาดตัวปัดนะครับมาหลุดไปที่คุณลงกรอ้าวไปแย่งลูกมาอีกแล้วตัวชุดย้อนลงไป อ้าวคุณปาล์มปัดไม่ได้ มาครูจีมาแล้ว ครูมิ้นชุดอ้าวลูกโด่งไม่พอไปแล้วครับอยู่ที่ผู้ปกครองชุดนะครับตัวชุดโอ้โห ลงไปแล้วแม่นจริงๆนะครับ อ้าวมาคว้างไปคุณปอนส่งครูจีไม่ได้นะครับเข้าไปในเขตห้ามนะครับเข้าในเขตอภัยทานไม่ได้เลยครับ ไม่ได้เลยครับอ้าวส่งมา ผู้ปกครอง ไหวทีชุด ลงไปอีกแล้วโอ้โห มาคุณครูทำไงส่งมาส่งมาส่งมา คืนกลับไปที่ครูปาล์มเอาลูกหลุดทำไง อ้าวเข้าไปในเขตอภัยทานอีกนะครับไม่ได้นะครับ อ้าวครูปาล์มทำไงครูปาล์ม ปุ๊บส่งมาลูกลอดขา อ้าวครูปาล์มรับได้ ว่างมาครูมิ้นส่งมาเน่งๆแล้วเน่งๆลงไหมโอ้โห โดนปากขอบตะกร้าลงไป เอาละครับอ้าว ทำ
เป็น10 30 ต่อ 16นะครับไปทีมนำไป 30 ต่อ 16
บอลส่งมาครูจีเน่งๆลงไปอีกแล้วไล่มาไล่มา
เป็น 18 นะครับต่อ 30
เปิดไป รู้สึกผู้ปกครองจะหมดแรงแล้วเอาขวากะปิลงไปไม่ลงลูกนี้ตามไปครูจีวิ่งตามอีกชุดอีกทีปัดออกมาได้โอ้เยี่ยมมากเยี่ยมมาก ครับไปแล้วไปแล้วหนึ่งชุด ไม่ลงนะค ทีมครูใครจะเปลี่ยนตัวยกมือนะครับ คุณปาส่งมาคุณบีทำไงกิ้งรอดมากระดกกระดกกระดกมาลงไปกิ้งอยู่3 คน ทำไงเนี่ยเอามาเดียวแล้วลงไปกิ้งอยู่เจ็บสิครับโอ้ แม่น้องปอชูแม่ดูนะครับ แม่คุณแม่เป็นปอนี่ข้อมือดีมากครับจับแฟนทุ่มทุกวันนะครับแรงจะดี จับแฟนทุ่มใส่ที่นอนทุกวัน มาแล้วลุกแม่น้ำหนึ่งได้บอลเอาไปไหมแม่น้ำติวเอาหัวบอกให้หนึ่งทีมาอีกแล้วตรงนี้อีกแล้วน้อยไม่เหลือ บอกให้ประกบแล้วเมื่อกี้สอนไปแล้วมันไม่จำ ยืนโอ้ โค้ชเซ็งมากเลยเนี่ยโค้ชเซ็งมากเลยเนี่ย ชุดทำอะไรน้องนิ้งทำอะไรเนี่ย อะไรมั่วมากเลย โค้ชเซ็งมากเลยโค้ชเซ็งมากมาแล้วผู้ครองมาแล้วมาอีกแล้วตัวนี้อีกแล้ว เอาโอ้โหแรงเยอะเห็นไหมครับ จับแฟนทุ่มทุกวัน อ้าวโหตอนนี้แต้มเท่าไหร่แล้วเนี่ย18-36อะไรเนี่ย ผู้เอามา แล้วโอ้โห มองมือตะกร้าหน่อยมองมือตะกร้าหน่อย ส่งมาแม่น้องติว เอาแล้วแม่น้ำหนึ่งครับมาแม่มาอีกแล้ว จับไม่ได้ส่งมาลุก ขวาได้เน่งๆแล้วลูกนี้ไม่ลงอีกโอ้โห ตัวปัดสุดยอด เอามาโอ้ แยกไม่ได้แยกไม่ได้เอา เป็นไงครับเอาส่งมาเน่งๆลูกนี้ ชูดโอ้โห ไม่ลงไม่น่าเชื่อเอาชูดได้เลย ต่อได้เลยโอ้ยลงอีกลูกนี้ตาย มาแล้ว ผู้ครอง ไวทีมส่งมาแม่แมงปอ มาแล้วโอ้โห ชูด ลงไปอีกแล้ว ทีมครูเปลี่ยนตัวครับเปลี่ยนตัวคุณหญิงครับคุณหญิง เร็ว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  เล่นก็สู้ไม่ได้ยังจะเปลี่ยนตัวใช้เร็ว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  เดี๋ยวเปลี่ยนตัวหน่อยทีมครูหายใจไม่ออกขอ คุณหญิงลงมาหน่อยอะไรเนี่ย นั่งกินนั่งกินได้ให้ลงมานี่ไม่ใช่อยากลุก อ้าว
ถือร่มให้
ขอบคุณครับ
ร้อนร้อน
ชูดพาปีลงแน่ๆลงไปแล
พี่เก่งรถเต็มเลยเตะได้วะบอล
ปัดไว้ดีมาแล้วมาแล้วลูกมาลูกมาเอา
เขาให้เตะของเราแม่
หืม
ตัด
จะบอกเขาให้เตะนี่ข้างนอกโอ้
จับเข้าไปแล้วคุณหญิง คุณหญิงกระแทกลงไป ต้นขาเลยลงไป คุณหญิงทุ่มเทหรือว่าแกจะกิ้งอยู่ลูกอ้าวคว้าไว้โดนหลังคา โอ้คุณหญิงลงมานี่สนุกมากเลยคนภาคชอบ
ร่มมันใหญ่อ่ะ จะกลางยังไงวะ เออเอา
เอาโดนช่วยแล้วอะไรเนี่ยอะไรเนี่ยโดนอีกแล้ว
ได้ไหม
โอ้
แม่บอกให้เก่งชูเตอร์เพื่อนหนูเพื่อนหนู
ย คุณหญิงขอ 4 แต้มคุณหญิงยิงได้ 4 แต้มเดี๋ยวเลี้ยง
ไอ้เก่งชูเตอร์วันนี้
เอามาแล้วมาถึง โยนชุดเอาลงไป
แต่เรายังนำอยู่ใช่ไหมแม่
วางหลุดไปแล้วแม่ไปแล้ว แรงออกไปครับคุณหญิง คุณหญิงขอ2ลูกนะคุณหญิงคุณหญิง2ลูกเดี๋ยวเลี้ยงส้มตำ
ร้อนนะแม่
มึงดูยังไงได้พี่เก่งไปอยู่นู่น
มาแล้วมาแล้ว
แม่ไป
นะ
เอารับไม่อยู่ตายแล้ว
ก่อนนะ จะได้จ่ายถนัด
โดนทิ้งครับอย่างนี้ไม่เหลือ โอ้ไม่ไหวเลย
ครูเบล
ไม่รู้จะเอาแผนไหนมาสู้แล้วครับคุณครูเอาโดนตัดไปได้อีกแล้วมาอีกแล้วตอนนี้ชุดโอ้โหไม่ค่อยพลาดถ้าเป็นเก่งไม่ค่อยพลาด
มาอยู่นี่ไหมคะพี่
นี่เอาเขาเรียกว่าผู้เล่นทรงคุณค่าเลยแม่ปอนะ
พี่แก้วยัง
หมดเวลา
ครับจบแล้ว
แล้ว
เข้าแถวนะครับนักกีฬาเข้าแถวกลางสนามครับผู้ปกครองแล้วก็ คุณครูเข้าแถวเลยกลางสนามนะครับ เข้าไปหาที่กรรมการนะครับนะครับเดี๋ยวให้ทางด้านผู้ปกครองกระเถิบมาครับกระเถิบมาครับมาเดินแดดนะครับ เข้ามาครับ นะครับเข้าแถวนะครับนักกีฬาเมื่อกี้10ท่านนะครับผู้ปกครองแล้วก็ครูและครูรับเข้าแถวครับถ่ายรูปเป็นที่ระลึกเดี๋ยว เราจะรับมอบเป็น เพื่อสุขภาพนะครับเครื่องดื่มเพื่อสุขภาพนะครับ เดี๋ยวผมขอเรียนเชิญท่านผู้บริการนะครับเดี๋ยวครับเดี๋ยวเข้าแถวมอบรับรางวัลก่อนครับ เข้าแถวเหมือนเดิมกันฮะเข้าแถวเหมือนเดิมก่อนเดี๋ยวรับรางวัลกันฮะ เข้าแถวสองข้างนะครับ
เรามารถหนูไปนั่งก่อน
เข้าแถวนะครับ นะครับเดี๋ยวเข้าแถวนะครับเดี๋ยวเข้าแถวก่อน ขอเรียนเชิญทางด้าน แม่บ้านไวทีนะครับเดินแถวมารับ เป็นน้ำผลไม้เพื่อสุขภาพจากท่านผู้บริการโรงเรียนนะครับ
ครับผมทางด้านของครูนะครับเดี๋ยวอาจารย์ธิดารัตน์เดี๋ยวจะ นำไปมอบให้เองนะครับ อันนี้เป็น ของขวัญเล็กๆน้อยๆนะครับดื่มเพื่อสุขภาพนะครับเราจะไปอะไรมากมายนะครับเพื่อสุขภาพอย่างสนุกสนานทุกปีแบบนี้นะครับ กับความคิดกับความนะครับระหว่างโรงเรียนกับผู้ปกครองนะครับ
บาเล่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 
เดี๋ยวคู่ต่อไปนะครับทางด้านผู้ปกครองชายนะครับเตรียมตัวนะตอนนี้ประตูมาแล้วนะครับ
ผู้จัดการทีมผู้จัดการทีม
เราทำประตูเคลื่อนที่
บอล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  เล่นสนามนี้นะ สนามนี้นะไม่ใช่สนามหญ้า
อ่า
เดี๋ยวก่อน
ยังคะ